Turn all the lights on.
ด้วยนะครับชาว AC ทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมคิดครับเพลนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงสอนพับกระดาษครับให้เป็นลูกดอกนะครับลูกดอกแค่นี้ลูกดอกมึงเห็นไหมสัตว์ลูกดอกครับ
สวัสดีครับ ด้วยกระดาษใบนี้ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ สอนทำ
นี่ฮะด้วยกระดาษใบนี้ฮะ
เดี๋ยวก็จะมาสอนทำกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับโอเคครับก็เลยครับเตรียมกระดาษครับหนึ่งแผ่น
แบบนี้นะครับแบบนี้
สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับไอ้สัตว์
จัตุรัส
สี่เหลี่ยมผืน น้องจัตุรัสครับผู้ผิดโทษดีครับ ก็ พับอย่างนี้ครับขั้นแรกพับอย่างนี้ไปเลย นี่เราต้องพับเป็นสามเหลี่ยมครับ พับไปเลย
คุณอย่าเร็วมากครับ
โอเคครับไปเสร็จ นี่มันก็จะได้อยู่ในรูปอย่างนี้นะครับ นี่อยู่ในรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีรูปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พับตัวครับเอาไอ้สัตว์กูจะพูดทำไมอะไรเนี่ย ใครที่อยากจะให้มัน
เบเวอร์
ดอกตรงนี้ครับดอกตรงนี้แหลมครับก็ไม่จำเป็นต้องพับตรงนี้ครับแต่ถ้าไม่อยากให้มันแหลมอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องก็ต้องพับครับโอเคกูเริ่มสับสนแล้วแต่ผมจะพับครับเพราะว่ามันคือชีวิตจิตใจผม เดี๋ยวเวลาไม่ผ่านไปเยอะครับโอเคพับต่อพับต่อ ครับใครที่อยากพับก็พับตามผมนี้เลย
ผมไม่พับเพราะผมเน้นเจ็บ
มันไม่เจ็บครับทำให้หัวงอง่ายอีก พับแค่สองชั้นนะครับเนี่ย ครับ คืออย่างนี้ใช่ไหมครับพับปึ๊บหนึ่งแล้วก็ปึ๊บสองครับ
แล้วมันต้องยาวขนาดไหนอะ
แค่นี้ครับอะไรครับ
ยาวขนาดไหนอะ
ยาวในหัวพ่อครับ
โอ้นี่คุณแบบผมถามคุณดีๆนะครับ
โอเคครับโทษทีครับโทษทีครับมองเป็นอย่างนี้ครับเราก็เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเปิดออกไปเลย เนี่ย
ผมจะกะดูแล้วนะ
เปิดไปเลยครับแล้วก็พับตรงนี้ไปครับ พับไปเลย โอเคครับมันก็จะอยู่ใน
ออดออด ออด ออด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 
รูปร่างที่มันจะอยู่ในที่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบเดิมแต่ว่าหัวตัวนี้มันจะโค้งลงไปนะครับ แบบนี้ก็จะ ทำให้มันก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ
แล้วไงต่อครับ
พอขั้นนี้ขั้นต่อไปครับ
คุณ แล้วไงต่อครับ
คือเราต้องพับอย่างนี้นะครับพับขึ้นไปเงี้ย นะ
ทำสามเหลี่ยมเมื่อกี้
ครับทำเป็นสามเหลี่ยมอีกรอบครับ เนี่ยครับพับอย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้เสร็จ พับเนี่ยมันก็จะอย่างนี้ครับพับปุ๊บ
ก็พับกลางนี้ให้พับหนึ่งแล้วเขียนก็ทำเป็นสามเหลี่ยม
พับเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็กางออกครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้จะพับทำไมครับพอกางออกใช่ไหมครับ
มันเป็นสามเหลี่ยมด้วยมันก็ทำจะพับมันเป็น
พอกางออกใช่ไหมครับเราก็พับอย่างนี้เลย
พออ้าออกอ่ะพออ้าออกแล้วก็พับเข้าแบบนี้
นี่ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือ
แบบนี้
ทางนี้จะเป็นอย่างนี้เราก็ใช้ สมมติเราอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับตัวเราใช้พับจากมือซ้ายนะครับ มันเพราะมันจะได้อยู่ข้างบน นี่เราก็พับจากมือซ้าย พับตรงครึ่งนี้ครับ พับตรงครึ่งนี้ แล้วก็พับไปอีกสองชั้นครับอย่างเงี้ย พับไปอีกสองชั้น อย่างนี้สองชั้นแล้วก็พับอีกหนึ่งชั้นครับ มันจะอยู่ในรูปร่างนี้ครับ อย่างนี้ครับแล้วก็พลิกด้านหลังครับ คุณตามทันไหมเนี่ยครับ
ไม่ทันครับ
อ๋อไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมมาสอนย้อนหลังกับพวกเขานะครับเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนไปก่อน
กูทัน
คืออย่างนี้นะครับคือเอาใหม่ครับอยู่ในรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็พับปึ๊บให้ตรงกับเส้นที่เรากั้นไว้ตรงนี้ครับ
ร็อก
แล้วก็ปึ๊บครับ
นี่ฮะสภาพของผมเพิ่งได้แค่นี้ฮะนี่ฮะ
อย่างนี้ครับ มึงจะโชว์หาทำไมครับ
กับไอ้แค่เงาเนี่ยฮะ
เราพับอย่างนี้ครับ
เนี่ยฮะ
แล้วก็พลิกหลังครับแล้วก็พับแบบเดิมเลยทำให้เป็นสามชั้นแบบเมื่อกี้
มันขี้โกงมันอายัด
ที่มันไม่เคยโกงครับ โอเคครับเนี่ยแล้วก็พับแบบเนี้ยสามชั้นเหมือนเดิม
พี่ไม่เคยโกงใคร
อย่างนี้นะครับก็จะได้รูปร่างนี้นะครับ นี่รูปร่างนี้มันก็จะ
มันเป็นกูเป็น
เราไปนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็ เนี่ยลงจากตรงเนี้ยเลยไปแค่นิดหน่อยครับ
ก็ได้มันไม่เนียน
แล้วก็พับอย่างนี้ พับอันที่ต่ำกว่านะครับพับอันที่ต่ำกว่าอย่างนี้ พับเข้ามาอย่างนี้
อันไหนต่ำกว่าวะเนี่ยมึงดูดิ อันนี้ต่ำกว่า
นี่พับต่ำกว่าอย่างนี้ครับแล้วก็รูปร่างอย่างนี้แล้วก็พลิกครับ แล้วก็พับอย่างนี้ มันก็จะรูปร่างอย่างนี้ครับเนี่ยครับก็เสร็จแล้วนะครับ
ตอนที่เต็มต่ำกว่าคุณต้องดูเอาเองนะฮะว่าด้านไหนต่ำด้านไหนสูงฮะ
เนี่ยครับ ใช่ครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวเราดูไหมครับก็คือเราจากตรงนี้ครับพับ
กูไปดิลูกดอกกูเองดิ
ปึ๊บ แล้วก็พับปึ๊บแค่นี้ครับมันก็จะอยู่ในรูปร่างของที่มันเป็น Y ครับ
รู้ว่านี่ฮะการดีดลูกดอก
ก็การพับลูกดอกก็จบกันไปเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ โอเคครับแล้วเรามาเจอกันใหัม่นะคร
สวัสดีคร บสวัสดีครัับ
บ
นี่สภาพของผม
สวัสดีครับ